น้องโบนิตามาแล้วจ้า วันนี้จะพาทุกคนไปกิน เติมเนื้อเติมไม่อั้นไม่จำกัดเวลา พิกัดร้านรามคำแหง สามสิบเก้าร้านอยู่ซ้ายมือเลยสะพานมานิดเดียวทุกคนร้านนี้เด็ดคุณภาพของเขาดีทุกอย่างเนื้อก็คือบางชนิดเหนียวบางชนิดไม่เหนียวแต่เนื้อนอกไม่เหนียวทุกคนสามารถหยิบได้แล้วแต่วันนะจ้าว่าทุกเธอจะโชคดีเจอเนื้อนอกหรือเปล่าและน้ำจิ้มของเขานะคะ
เก้า มาก เหนียว
ถ้าใครชอบน้ำจิ้มหวานๆโบแนะนำร้านนี้เลยจ้ะ มันจะเป็นหวานและเผ็ดกำลังดีโบก็คือไม่ค่อยชอบน้ำจิ้มหวานสักเท่าไหร่โบก็จะผสมน้ำจิ้มซุกี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าด้วยกัน
โบ
มันก็จะได้ความกลมกล่อมกำลังดีมาในส่วนของลายอาหงอาหารข้าวพงข้าวผัดสลงสลัดคือดีมากเป็นเหมือนโบบ้างล่ะ
มา มีใครเป็น
ที่มากินร้านเนี้ยเพราะอยากกินสลัดของเขาสลัดโลของเขาคือน้ำจิ้มคือเด็ดมาก
สลัด
ตัวน้ำจิ้มตัวนี้คือโลดทุกเกะแกในส่วนของยำหรือของทอดต่างๆก็คือดี
มา
และนี่ค่ะพระเอกของเราอีกคนนึงที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือไส้กรอกอีสานนั่นเองทุกคนมาทุกครั้งก็ต้องกินทุกครั้งนะคะพลาดไม่ได้
และ นั่น
ส่วนซาลาเปาไส้ครีมคือเลิศถ้ามาปุ๊บต้องรีบมาเอานะคะทุกคนเพราะมันหมดไวมากก็เท่าที่มีเลยค่ะทุกคนจ้ะอาหารทะเลตัวไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะคะทานเล่นง่ายๆกินง่ายๆแต่ร้านเขาเป็นร้านเติมเนื้อทุกคนก็ต้องมาลองเนื้อนะเนื้อเขาดีแล้วเนื้อมีเยอะมากมาในส่วนของลูกชิ้นถ้าเกิดมาพาลูกเด็กเล็กแดงมาก็คือประมาณในส่วนของผักที่โบชอบที่สุดก็คือมีข้าวโพดที่แกะเมล็ดให้แล้วคือ
ได้ ส่วนบานา เลย มา นี้เลยค่ะ
love มากๆทุกคนอยากจะกรี๊ดชอบร้านนี้นะคะสามารถแบบกินได้เรื่อยๆเลยสำหรับคนที่พาเพื่อนมาอยากนั่งกินชิลๆ
ร้านนี้
จอยๆเหมาะมากๆเหมาะแก่การพาเพื่อนมาทานนะคะทุกคนอ่ะยกนิ้วไปหนึ่งสลัดโรเขาคือ the best ของ the best และ the best ชอบมากๆร้านนี้คือมาทุกครั้งจะต้องกินสลัดโรไม่ต่ำกว่าห้านี่ค่ะไส้กรอกอีสานที่โบบอกว่าเด็ดไม่แพ้กันนะคะมาถึงก็คือต้องรีบจับนะคะค่ะคนสวยก็ต้องกินพริกค่ะซึ่งมาร้านหมูกระทะทุกครั้งก็ต้องกินหมี่หยกทุกครั้งไม่รู้เป็นอะไร love เส้นแหละทุกคนรายอาหารก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ย่างกันไปค่ะแมงกะพรุนอะไรก็สดใหม่นะคะอาหารทะเลของเขาเนี่ยถึงจะตัวเล็กตัวไม่ใหญ่มากแต่โบ
ค่ะ และชิ้น และอีกแล้ว ก็คือท่า
confirm ความสดนะคะทุกคนและสะอาดร้านของเขาสะอาดน่านั่งแล้วก็ไม่ร้อนด้วยมีพัดลมเยอะระบายอากาศมาในส่วนของไส้ไส้ก็คือดีนะทุกคนไส้ไม่ขมเลยไม่ขมไม่คาวแล้วเหมือนเขาต้มมาให้แล้วด้วยเราเอามาก็คือมาลวกนิดหน่อยแต่ปลาหมึกทุกคนต้องรีบลวกรีบทานนะคะเพราะน้องหดตัวไวมากน้องหดไวอย่างกับเราจะหายตัวไปไหนซะอีก
ดี ก็
ฝากไว้ด้วยนะคะร้านเติมเนื้อจ้าสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย